ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a Deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้เวลานี้เลย Update พลังงานปัจจุบันนะครับ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้ให้นับเวลาที่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ตอนเนี้ยนับจากตอนนี้เลย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่5ถ้วย Five of Cups เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า8ไม้เท้า Eight of Wands แล้วก็ราชาเหรียญ King of Pentacles เฮ้ยก็ดังดีนี่นะ มี Death มาไม่ต้องกลัว Death นะครับผม Death คือการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ได้ดีหรือไม่ดีก็ได้ Justice เดี๋ยวมาขยายความกันคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 ผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ อย่างที่บอกกันเสมอๆเผื่อคุณผู้ชมที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ คุณกองที่ 1 เขาอยากบอกอะไรกับคุณข้อความจะเข้าถึงคุณณเวลานี้ เขาเหนื่อย เขามีปัญหาชีวิต เขาเจออุปสรรคใดๆอยู่อย่างใหญ่หลวงก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าตอนนี้บางคนถึงขั้นดวงตกได้เลย ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ เขามีเป้าหมายชีวิตนะคนเนี้ย คนที่คุณถามถึงเขามีเป้าหมายชีวิต สิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือเขาอยากบอกคุณว่าเขาเหนื่อยมาก แต่เขาก็ยังสู้อยู่ สู้เพื่อผลใดๆก็แล้วแต่ที่เขาคาดหวัง สู้เพื่อเป้าหมายชีวิต คนคนนี้หวังผลเลิศ ไม่ว่าปัจจุบันเขาจะมีฐานะโปรไฟล์อย่างไรก็แล้วแต่ เขาหวังผลเลิศถึงความร่ำรวยมหาศาลร่ำรวยกว่านี้ จะเรียกว่ารักความก้าวหน้าก็ได้ในบางคน ส่วนบางคนก็อาจจะเรียกว่าทะเยอทะยาน แม้แต่บางคนถ้าเป็นในแง่ลบหน่อยก็อาจจะต้องพูดกันตรงๆว่า ยังไม่รู้จักพอยังไม่หยุด มีเท่านี้แล้วยังอยากได้มากกว่านี้อีกบางคนรวยแล้วอยากรวยเพิ่มขึ้นไปอีกบางคนเท่านั้นนะครับบางคนเท่านั้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่การทะเยอทะยานที่เหมาะสมพอสมควรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งดีกันแล้วกัน ชัดเจนเลยว่าชีวิตเขากำลังมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตอนนี้ เป็นไปได้ว่าบางคนกำลังเปลี่ยนงาน บางคนอาจมีการสูญเสียในครอบครัวเสียญาติผู้ใหญ่ บางคนกำลังที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะกำลังเปิดกิจการใหม่ๆอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้หรือจะต้องเปลี่ยนใจปิดกิจการ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของเขาได้เลยนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่เดทมานี่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แล้วถ้าพูดถึงผลกระทบที่มีต่อคุณเนี่ยถ้าคุณกับเขาเกี่ยวข้องกันโดยตรงไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ย เป็นไปได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณได้ด้วยนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆตามหน้าไพ่นะครับ อย่าเอาไปคิดมากอย่าไปกังวลเอาไว้เป็นข้อมูลเบื้องต้นไว้ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆไหมตรงกับชีวิตไหมถ้าเกิดขึ้นจะได้หาทางป้องกันหรือแก้ไขได้นี่ดูดวงต้องดูอย่างมีประโยชน์นะครับ ไม่ต้องกลัวเดทหรอกมีการเปลี่ยนแปลงผมว่าดีเพราะว่ามีเนี่ย justice ทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ได้รับสิ่งที่ควรได้ บางทีเรามุ่งมั่นอยากได้อย่างนี้อยากให้เขาเป็นอย่างนี้อยากให้เราเป็นอย่างนี้แต่บางทีโชคชะตากำหนดมาแล้วหรือว่าเส้นทางชีวิตได้ถูกขีดมาแล้วว่ามันจะไม่ได้ มันจะไปได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งบางทีเราอาจจะไม่คาดคิดเลยก็เป็นไปได้ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่เห็นมามักจะดีเกินคาด บางคนบอกว่าไม่อยากทำอาชีพนี้ไม่อยากเรียนสายนี้อยากทำตามฝันนี่นั่นนู่นปรากฏเอาไปเอามาไม่ได้ทำมีเหตุต้องแคล้วคลาดไปมีเหตุต้องพลาดหวังผิดหวังไปแล้วไปได้ทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วปรากฏว่ามันดีกว่าที่คิด ประมาณนี้เลย ใบนี้มานะ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะดีเกินคาดสิ่งที่ไม่คาดหวังไว้จะได้ อะไรคาดหวังไว้บางทีไม่ค่อยได้หรอกแต่จะไปได้สิ่งที่คู่ควรสิ่งที่เกินคาด คอยดูดิ เขาอยากบอกคุณนะเขาอยากบอกคุณว่าเขาเหนื่อยเขากำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่พยายามอัปเกรดชีวิตตัวเอง up level ใดๆก็แล้วแต่อยากรวยอยากพัฒนาอยากทำสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าเขาจะบอกคุณทั้งหมดหรือไม่แต่ขอให้คุณเชื่อว่า เขาที่คุณถามถึงถ้าเขาเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสิ่งที่ทำร่วมกันหรือใดๆก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณก็ดังกล่าวนะครับเขาอยากบอกคุณว่าเขาเหนื่อยนะแล้วก็ทำเต็มที่แล้วนะและจะสู้ต่อไปไม่ย่อท้อประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณกับเขามีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ขอให้เป็นกำลังใจให้เขาอย่างเต็มที่นะครับอย่าไปจุกจิกอะไรเขามากขออนุญาตแนะนำตรงๆนะ อย่าไปจู้จี้จุกจิกจ้ำจี้จ้ำไชอะไรมากเขาอยากทำอะไรปล่อยเขา คุณรอดูรอให้กำลังใจประมาณนี้ถ้าเขาผิดหวังมาคอยปลอบใจถ้าเขาสำเร็จมาก็คอยยินดีกับเขาผมเชื่อว่าเกิดสิ่งดีๆแน่นอนประมาณนี้คุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อข้อความที่เขาอยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้ตอนนี้เลยนะคลิปนี้ดูได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุนะครับคุณมาดูเมื่อไหร่ก็นับเวลานั่นแหละนะถือว่าเป็นตอนนี้ณเวลาปัจจุบันนี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะข้อความจากเขาถึงคุณนะคุณกองที่2คุณได้ไพ่ The Magician The Devil 9ไม้เท้า Nine of Wands 10ถ้วย Ten of Cups โอ้ The Tower มาไม่ต้องกลัว Tower เดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่2ผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับนะเผื่อบางท่านมาดูใหม่ๆหรือมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับโอเคไปดูกัน ข้อความจากเขาถึงคุณสิ่งที่เขาอยากบอกคุณณเวลานี้ตอนนี้เลยคือ เขาเริ่มชอบคุณก็ให้แล้ว เสน่ห์ของคุณเตะตาต้องใจเขามากมีแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้นถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นแต่พลังงานกองนี้มาแบบนี้ผมจึงทายตามนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันในสถานะใดเขาอยากบอกคุณว่าเขาเริ่มชอบคุณมากขึ้นแล้วชอบอย่างประหลาดชอบอย่างไม่มีเหตุผลเหมือนอัศจรรย์ใจอยู่ดีๆก็ชอบ หลายๆคนหลายๆกรณีมีความถวิลหา มีความลุ่มหลงเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ชอบเฉยๆชอบแบบหลงเลย Devil มาเนี่ยเรียกว่าต้องเป็นขออนุญาตใช้คำว่าด้านมืดในใจด้านกามารมณ์ตัณหาราคะได้เลย บางทีเขาอาจจะอยากบอกคุณด้วยซ้ำว่าขออนุญาตนะ คุณนี่มันน่ากินจังเลยหรืออยากจะมีอะไรกับคุณจริงๆเลยอยากจะลึกซึ้งด้วยในใจเขาอาจจะร่ำร้องประมาณนี้เลยแต่มันพูดไม่ได้ มันน่าเกลียดเกินกว่าจะพูดอ่ะเราพูดผ่านไพ่แทนให้ Magician Devil มาความรู้สึกชอบมากขึ้นประทับใจมากขึ้นแม้แต่ความหลงเสน่ห์มากขึ้น แม้แต่การหลงแบบที่ว่าหลงแบบอยากได้อยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ Devil นะ ด้านตัณหาราคะในใจแต่ลึกๆเขาก็ยังขาดความมั่นใจ เขารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าคุณเหมือน คนที่กำลังมองสิ่งที่เกินตัว แต่ถ้าเขาขอพรอะไรได้สักอย่าง หรือว่าเขาเนรมิตอะไรได้เนี่ย เขาอยากได้คุณมาร่วมชีวิตเลยนะ คนคนนี้ไม่ธรรมดา มันไม่ใช่แค่ตัณหาราคะในใจอย่างเดียว ไม่ใช่แค่สนุกสนานแล้วจบไม่ใช่ เขาอยากสร้างครอบครัวสร้างชีวิตครอบครัวร่วมกับคุณเลย คนคนนี้อยากบอกถึงขนาดนี้แต่ยังบอกไม่ได้ ลองดูนะ ถ้าพลังงานตรงดูต่อไป ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่น คนคนนี้คิดอย่างนี้ตามพลังงานไพ่กองนี้ แต่ต้องเตือนไว้นิดนึง จะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา จะด้วยฝั่งเขาที่ยังไม่มีความพร้อม หรือเรียกว่าเป็นชีวิตครึ่งๆกลางๆแบบที่ว่าเขายังเจียมตัวอยู่ดังกล่าวนะครับ เป็นไปได้ว่าเขารู้สถานะตัวเองดีว่าเขาอาจจะยังไม่คู่ควรกับคุณยังไม่มีความพร้อมใดๆก็แล้วแต่ต่อให้เขาอยากได้คุณแค่ไหนเขาก็กังวลว่าเขาจะพาคุณไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันใดๆเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันใดๆเกิดขึ้นแม้แต่การต้องสูญเสีย มิตรภาพการแยกขาดแยกย้ายจากกันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆความเข้าใจผิดหรือแม้แต่คนรอบข้างไม่เห็นด้วยเขากลัวสิ่งนี้มาก Tower มาเตือนว่าระวังการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนั้นไม่พึงประสงค์ ถ้าคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ร่วมกันมีความเกี่ยวข้องใดๆกันอยู่ระวัง จะต้องแยกกันโดยไม่พึงประสงค์แยกกันโดยไม่คาดคิดอันนี้เตือนตรงๆตามหน้าไพ่นะครับอย่าเพิ่งหัวร้อนหรืออย่าเก็บไปเครียดกังวลนะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับนะ วิธีแก้มันก็พอจะมีอยู่เอาง่ายๆสุดแต่ว่าทำยากหน่อยคือต้องทำใจอันนี้ผมเหมือนจะพูดง่ายทำยากแต่มันเป็นเรื่องจริงคือทำใจให้สบายเข้าไว้เครียดไปก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าความสัมพันธ์กับคุณกับเขาจะเป็นยังไงอยู่นะเขาที่คุณถามถึงนี้เขามีความรู้สึกที่อยากจะบอกคุณดังกล่าว แต่เขาอาจจะยังทำอะไรให้คุณไม่ได้และกังวลถึงความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้สูงมากด้วยคำแนะนำคือ ทำใจยอมรับแล้วก็ตั้งสติเยอะๆ ถ้าคุณกับเขามีอะไรที่เกี่ยวข้องกันมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือแม้แต่เกี่ยวข้องกันแล้วไม่ว่าจะเปิดเผยหรือลับๆก็แล้วแต่ คุณต้องเป็นคนที่จิตใจมั่นคงเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ปรึกษาซึ่งกันและกันได้ให้คำแนะนำซึ่งกันและกันได้แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เขานะเพราะเขารู้สึกว่าเขาต่ำต้อยเหลือเกินเขาไม่มีความพร้อมใดๆตอนนี้ก็แล้วแต่ แต่เขาอยากได้คุณเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณดังกล่าว แต่ถ้าเขายังทำไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาไปหรือแม้แต่ว่าถ้าเขาทำไม่สำเร็จคุณก็อย่าไปซ้ำเติมเขาโดยเด็ดขาดประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่ยังไม่ได้บอกหรือบอกไม่ได้นะเวลานี้ คุณกองที่2นะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อข้อความที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้นะครับเขามีอะไรอยากบอกคุณตอนนี้แต่อาจจะยังบอกไม่ได้อะไรประมาณนี้พลังงานณเวลานี้เลยนะคลิปนี้สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีวันหมดอายุนะครับนับเอาเวลานี้ตอนนี้เลยนะ ข้อความอะไรที่เขาอยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรคุณคุณกองที่3คุณได้ไพ่3ถ้วย Three of Cups เอ้ยดีงามขึ้นมาก็ดีเลย ราชาดาบ King of Swords The Lovers เฮ้ยพลังงานดีกองนี้ ราชินีดาบคุณหรือเปล่า อัศวินถ้วยโอเค มาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะย้ำเสมอเผื่อท่านที่มาดูใหม่ๆหรือมาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ คุณกองที่3เขาอยากบอกอะไรคุณเขามีอะไรอยากบอกคุณเขาอยากแสดงความยินดีกับคุณนี่กรณีที่1นะกรณีที่1เขาอยากแสดงความยินดีกับคุณคุณประสบความสำเร็จอะไรตอนนี้หรือเปล่าแต่เขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์อยู่หรือยังไม่กล้าบอกหรือยังไม่ถึงจังหวะบอก กรณีที่2เขาเองที่ประสบความสำเร็จและอยากเอาความสำเร็จนี้มาอวดคุณมาโชว์คุณมาเล่าให้คุณฟังด้วยความตื่นเต้นอะไรก็ว่าไป อยากให้คุณภูมิใจในตัวเขาแต่ ทำไมต้องมีแต่ แต่เขาอาจจะยังไม่บอก เพราะว่าหนึ่ง กรณีที่หนึ่งเขาคิดว่ายังไม่ถึงเวลาเขาน่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้หรือคุณน่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้หรือสอง ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรกัน เกี่ยวข้องกันนิดหน่อยหรืออาจจะเป็นแค่คนรู้จักแต่ไม่ได้คบหาไม่ได้เป็นอะไรกันเขาก็จะคิดว่า จะบอกคุณทำไมไม่ได้เป็นอะไรกันแบบนี้เขาก็กลัวคุณจะงงแล้วมาถามคุณว่าเอามาบอกฉันทำไมอะไรแบบนี้ เขาก็กลัวเสียฟอร์มเหมือนกันนะ ลึกๆแล้วไม่ว่าคุณจะรู้จักกันในสถานะใดก็แล้วแต่จะเป็นแค่เพื่อนคนรู้จักพี่น้องหรือแม้แต่เป็นคนรักก็แล้วแต่ในใจเขาชอบคุณมากเขาปลื้มคุณมาก ถ้าคุณแอบชอบเขาอยู่ก็ขอให้รู้เลยว่าเขาก็แอบชอบคุณเช่นกันต่างคนต่างแอบเลยไม่รู้กันสักทีเอาแต่ถ้าคุณรู้ว่าเขาชอบคุณพอจะรู้กันว่าต่างคนต่างชอบกันหรือแม้แต่คุณไม่ได้ชอบเขาแต่รู้ว่าเขาชอบคุณฝ่ายเดียวก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดถูกไหมครับนะนี่คืออีกความรู้สึกที่เขายังไม่ได้บอกคุณคือเขาชอบคุณมาก เขาถึงอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับความยินดีทั้งหลายนี่ไง ไม่ว่าจะเป็นความยินดีฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่เขาอยากมีส่วนร่วมเขาอยากทำให้คุณพอใจอยากเป็นความภูมิใจของคุณอะไรแบบนี้ คุณเองก็ตั้งดาบ <laughs> นี่ไง พอกันเลยราชาดาบเจอราชินีดาบเป็นไปได้กรณีที่1ปากแข็งทั้งคู่2ฟอร์มจัดทั้งคู่3ยังไม่ได้เป็นอะไรกันหรอกแต่ว่ายังดูเชิงกันอยู่ได้ ราชาดาบราชินีดาบ เขาอยากเข้ามามอบมิตรจิตมิตรใจให้คุณเต็มแก่แล้วถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ถ้ากรณีที่คบหากันแล้วตีความได้อีก2อย่างเช่นกันว่า1เขาอาจจะยังมีฟอร์มอยู่หรือคุณทั้งสองคนอาจจะยังมีปัญหากันอยู่งอนกันหรือเปล่าหรืออยู่ห่างไกลกันก็ได้อะไรแบบนี้ ประมาณว่าอยากมาหาแต่มาหาไม่ได้อยากมายินดีอยากมาดีใจใกล้ๆอยากมาเล่าให้ฟังต่อหน้าแต่มาไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างมากอย่าได้ปักใจว่าใบนี้จะต้องแปลว่าอย่างนี้นะ บางท่าน เปิดไพ่มาใบเดียวแล้วไป search เน็ตหาความหมายแล้วมานั่งเครียดไพ่มันไม่ได้มีความหมายเดียวหรือ2ความหมายความหมายมันเยอะต้องดูใบแวดล้อมดูเหตุการณ์ประกอบเหตุการณ์จริงหลายๆอย่างด้วยนะครับนะ นะประมาณนี้สบายใจได้กอง3พลังงานดี สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็ดังกล่าวแหละเขามีเรื่องน่ายินดีฝั่งเขาหรือไม่เขาก็ต้องเห็นความน่ายินดีอะไรสักอย่างในฝั่งคุณอยากมาร่วมแสดงความยินดีหรืออยากมาบอกเล่าความยินดีแต่ยังมาไม่ได้เพราะติดเหตุผลบางประการดังกล่าวเท่านั้นเองนะครับนะแต่เขาเอาเป็นว่าคนคนนี้ ถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์ก็คือเขารู้สึกดีกับคุณมากไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรกันก็แล้วแต่ถ้ากำลังแอบชอบกันขอให้รู้ไว้เลยว่าต่างคนก็ต่างแอบชอบกัน ถึงยังไม่รู้กันสักที <laughs> นะแต่ถ้าพอจะรู้ตัวกันแล้วก็ลองสานสัมพันธ์ดูได้ไม่เสียหายคนนี้คบได้ลองดู คุณอาจจะเป็นคนแปลกใหม่ในชีวิตซึ่งกันและกันก็เป็นได้นะในบางกรณีในอัศวินถ้วยเนี่ยอาจจะแปลว่าคนที่เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆก็ได้อีกเช่นกันนี่แถมให้ บอกแล้วไพ่หนึ่งใบความหมายเยอะมากต้องดูไพ่แวดล้อม ก็ขอให้สบายใจแล้วกันว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเป็นเรื่องดีแน่นอนเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีเป็นความยินดีและอยากให้ภูมิใจซึ่งกันและกันประมาณนี้คุณกองที่3ก็ยินดีด้วยคนนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับผม